Hi สวัสดีทุกคนเอาตปกรณ์นะครับวันนี้อยู่ที่ห้องใหม่ของเรา แทนทำแทนเสียงก้องมากเพราะว่ามันเป็นห้องเปล่าๆยังไม่มีอะไรเลยเพราะว่าเราจะตกแต่งห้องเอง นี่คือแสงธรรมชาติเฮ้ยแสงธรรมชาติที่ดีเดี๋ยวให้ดูข้างนอกนะคะออกไป เฮ้ยนี่คือกรุงเทพมหานครแต่ภารกิจต่อไปของฉันคือการซื้อเฟอร์นิเจอร์มาใส่ และอีนี่ช่างเลือกมากนะคะเพราะว่าฉันจะแต่งห้องสวยๆเพื่อที่จะทำสตูดิโอทำที่อยู่ของฉัน ตัดภาพไปที่ ikea ค่ะตันตันตันเดนเราอยู่ใน ikea นะคะ จริงๆก็เข้ามานานแล้วแหละ แต่และนี่คือของของฉันเราต้องเข้าไปดูอย่างนั้นค่ะคุณผู้ชม3143 3143 4 42 31 43อยู่นี่ค่ะ1 2 27 13 27 13นี่มันไปไหนหมดวะมึง มันไปไหนหมดวะ มันหมดเหรอ ฉันเสียใจนะ คำแนะนำสำหรับการมาเดิน ikea นะคะ ให้หาเพื่อนมาด้วยหรือไม่ก็หาผัวนะคะ กูเนี่ยอยู่คนเดียวเนี่ย ทำอะไรก็ทำคนเดียวชอป ikea ก็ชอปคนเดียว มันหล่นมาทับหัวกูเนี่ยใครจะรับผิดชอบกูก็ตายอยู่ใน ikea เป็นผีเฝ้า ikea อย่างนี้เหรอคะ โหเฮียหนักว่ะ โอ้หนักหนักไม่เอาแล้วครับไปแล้ว เก่งๆมีความหมั่นไส้มีความหมั่นไส้ คู่รักที่มาช้อปปิ้งใน ikea นะคะที่มาช้อปปิ้งกริ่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 งของอีเดียว <laughs> นี่คืออะไร นี่คือนกแล้วก็ยังมาแบบผ่านชาวบ้านเขาเหรอยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยนะคะ เฮ้ยนี่คือของที่เราได้มา วันนี้นะคะ รอบที่สอง คือแบบมีหลายอย่างที่ฉันอยากจะเอามาอีกแต่ว่าฉันกลัวจะขนขึ้นแท็กซี่มาไม่ได้เพราะว่าวันนี้ฉันไม่ขนมาคนเดียว ของเยอะแยะไปหมดเลย ล่มจมเลยค่ะขอสปอนเซอร์รัวๆเลยค่ะจริงๆกะว่าจะมานั่งประกอบแต่กูไม่ไหวแล้ว กูสุดจะทนแล้ว กูค่อยมาวันอื่นแล้วกันวันนี้ไปนอนดีกว่า